เห็นหน้าหวานหวานอย่างนี้แต่ฟาดบทร้ายได้สุดใจสำหรับนักแสดงสาวมาแรง ลีน่า ลอลีน่าชูเอทอที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละคร แม่เลี้ยง ในบท ดารินการ ทางช่องสาม เป็นยังไงบ้างกับละคร แม่เลี้ยง ลีน่า ก็เป็นบทบาทใหม่ๆต่อจากเรื่องโลกหมุนรอบเธอที่มีความร้ายขึ้นมาอย่างตัวดารินการในแม่เลี้ยงจะร้ายอีกแบบค่อนข้างท้าทายมากๆทำการบ้านหนักมากด้วยบททุกตอนยาวมากแล้วเราเป็นตัวเดินเรื่องประมาณหนึ่งเป็นคนก่อปัญหาก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเข้าใจในทุกมิติของตัวละคร คอนฟอลิกอต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องคือบทเรายาวมากแล้วทะเลาะกับคนอื่นตลอดเวลา บทท้าทายลีน่ามันยากยังไงบ้าง ลีน่าด้วยความที่เมื่อก่อนหนูจะได้รับบทหวานหวานแต่เรื่องนี้เราต้องดึงอีกมุมหนึ่งของตัวเองออกมา ในมุมที่มีความดื้อความไม่ฟังใครความฟาดฟันเป็นคนที่ aggressive มากๆเราก็ต้องดึงจุดนี้ของตัวเองออกมาให้มันแสดงตัวตนของตัวละครให้ชัดเจนมากขึ้น ดึงจุดนี้ออกมาขยายใหญ่มากขึ้นค่ะ แล้วความดื้อของตัวลีน่าเองมันมากแค่ไหน ลีน่า หนูจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ถ้าถามว่าดื้อขนาดดารินการไหม คงไม่วิธีการที่เราสื่อสารกับคนอื่นก็ไม่เหมือนในตัวละคร แต่เราต้องทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงดื้อ แล้วทำไมเขาถึงตอบโต้กับแม่เลี้ยงอย่างนั้น เราก็ต้องไปทำการบ้านมา ต้องฟาดกับนักแสดงรุ่นใหญ่ ลีน่า ใช่ค่ะพี่แอนซิเรียมพี่แอนวาสนาด้วยตอนแรกเครียดเพราะพลังของเราต้องเท่าเขา ถ้าเรา drop กว่าตัวละครมันก็จะ drop แต่พอทำงานกับพี่แอนแล้วเขาค่อนข้างเข้าใจใน energy ของเรา เราก็ทำความเข้าใจกับ energy ของพี่แอน มันเลยโอเคเวลาเข้าด้วยกันส่วนพี่เข็มและพัทรดาเข้ากองมาเราจะเห็นรังสีอะไรบางอย่าง พี่เข็มเป็นคน energy เยอะมาก แต่หนูไม่ค่อยได้เข้ากับพี่เข็ม จะเป็นพี่แอนซะส่วนใหญ่ พอดูตัวเองเล่นร้ายแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ลีน่า มันท้าทายนะมันคนละรสชาติเวลาเราดูจอตัวเอง เราก็รู้สึกว่าคนดูเขาจะรู้สึกยังไงกับการที่เราร้ายแบบนี้ ที่ผ่านมาเราเริ่มเล่นร้ายคนดูว่ายังไงบ้าง ลีน่า เขาก็ชอบนะเขาบอกว่าเป็นคนที่หน้าหวานแต่สามารถเล่นร้ายได้ ดีใจที่ feedback กลับมาอย่างนี้เรื่องโลกหมุนรอบเธอกับแม่เลี้ยงก็แตกต่างกันถามว่าหมั่นไส้ตัวละครที่ตัวเองเล่นไหม ไม่น่าสงสารด้วยซ้ำเขาต้องการความรักเขาเลยเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจจากคนอื่น คือเราเข้าใจตัวละครแต่เราไม่รู้ว่าคนดูจะเข้าใจหรือเปล่า ตอนอ่านบทกับตอนที่ไปแสดงเราดีไซน์ไว้ยังไงว่าต้องสุดเบอร์ไหน อารมณ์ไหน ลีน่า ส่วนมากหนูจะวัดจากครั้งแรกที่อ่านประโยคนั้น จะเหมือนเป็น first impression กับประโยคนั้นว่าเรารู้สึกยังไง สมมุติอ่านครั้งแรกแล้วร้องไห้ก็จะพยายามจำ feeling นี้อาจจะไม่ได้ดีไซน์เป๊ะแต่เป็นคร่าวๆ ถ้าประโยคนี้เราอ่านแล้วรู้สึก เราก็จะนำจุดนี้ไปเล่นตอนถ่ายทำจริง ต้องใส่ energy ขนาดไหน ลีน่า ก็ต้องฮึบตัวเองเพราะด้วยประโยคเขาดีไซน์มาให้เราต้องฮึบอยู่แล้ว ถ้าเราเบามันเหมือนย้อนแย้งกัน บทเขาเขียนมาดีมากๆส่งให้เรามีความรู้สึกโกรธหมั่นไส้อยากฟาดฟันอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ที่มีคอมเมนต์แรงแรงจากเรื่องที่แล้วเราโอเคไหม ลีน่า โอเคมากๆเพราะอันนั้นเผลอๆเหตุผลน้อยกว่าตัวละครนี้อีกก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะเขาชมการแสดงเราด้วยซ้ำไป ก็ยังแฮปปี้กับผลงานตัวเองถือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่ที่เราได้รับค่ะ จริงๆเราเป็นคนเรียบร้อยไหม ลีน่า ไม่ถือว่าเรียบร้อยแต่ก็ไม่ถึงดารินการมันก็เกินไปคือเราไม่ได้ผ้าพับไว้เหมือนนางเอกสมัยก่อน ก็ปกติเป็นสาว ยี่สิบห้า ปกติค่ะ หัวเราะ งานนี้เรียกว่าต้องรอให้แฟนๆไปร่วมพิสูจน์ฝีมือของเธอกันในละคร แม่เลี้ยง ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม